สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับวันนี้ก็เซิร์ฟ beta นะครับดาวน์โหลดได้แล้วนะฮะ ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดแล้วก็มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆให้ดูก่อนนะครับเนาะขั้นตอนแรกนะครับให้เราแบบว่าเข้าที่เดิมนะฮะที่เราสมัครไว้ นะที่บอมสอนลงทะเบียนนะครับ เราก็เข้าไปก่อนเลยนะครับ Free Fire Advance นั่นแหละเหมือนเดิมนะครับ เข้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ Free Fire Advance นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ แล้วเราก็แค่ดาวน์โหลดแต่ทุกคนจะโหลดได้วันที่8นะครับแต่ว่าสามารถเข้าเล่นได้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับพี่บอมนะนะครับ พี่บอมก็สามารถเข้าได้เล่นก่อนนะครับเนาะเราก็มาหน้านี้ครับเดี๋ยวผมปัดให้ดูแล้วกันโอเคหน้านี้ฮะแล้วก็แบบเข้ามาหน้านี้แล้วกินแล้วก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะปะจะเปิดวันที่8นะผมสามารถเล่นได้ก่อนนะครับก็ มาสอนก่อนนะครับเนาะเราก็เล่นได้เลยนะครับแล้วรับเพชรได้เลยมา เดี๋ยวเข้าไปอยู่หน้าเกมครับเนาะว่าเล่นยังไงอะไรยังไงเข้าไงเนาะไปเลย โอเคพอเราได้หน้าดีแล้วนะครับเราก็เข้ามาที่แก๊สเลยครับแบบนี้ มันก็จะขึ้นแบบว่าเหมือนเราแบบสมัครใหม่เลยครับก็แคลรี่นะครับแล้วก็ใส่ชื่อเราเข้าไปครับ ผมก็ใส่แบบนี้TbomCH แบบนี้ครับปั๊บ let's go ก็จะมี ID ตามนี้เลยครับ432อะไรเงี้ยครับเราก็เลือกได้เลยครับ เราก็เลือกกลางๆแล้วกันครับ ประมาณนี้
โอเค เดี๋ยวเราไปอยู่หน้า ID กันเลยดีกว่านะครับว่า ID ไปเข้าได้หรือเปล่านะครับลองดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเนาะก็ยังไงก็รอดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมนะครับเว็บนี้บอกเลยว่าสุ่มได้จริงนะครับทุกคนเนาะก็มีแจก ID ไปแล้ว500กว่า ID นะครับทุกคนเนาะก็ไม่เชื่อไปดูหน้าเพจได้นะครับเนาะหลักๆก็ประมาณนี้ครับโอเค โอเคครับก็นี่เลยนะครับ ID ปักธงนะครับใครที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้อยากลองเล่น ID ปักธงนะครับก็ลองสุ่มได้ดูนะครับบอกเลยว่าใครดวงดีอาจจะรอบเดียวได้เหมือนพี่บอมนะครับเนาะก็บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับลองคุ้มดูนะครับบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับเนาะก็ลองสุ่มดูครับคลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอย่าลืมนะครับเป๊ปปี้นุกเกอร์นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยครับ
เลยนะครับก็เข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเราสมัคร ID ใหม่เลยนะครับง่ายๆเนาะแล้วก็ที่เราได้คีย์นะครับเราก็ใส่คีย์ไปปั๊บ ปั๊บโอเค account นะฮะปึ้งปึ้งได้เลยนะครับเห็นปะ แบบนี้คือสำเร็จแล้วนะ login วันแรกนะครับนี่ใส่กระเป๋าเลยปั๊บ แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับนี่เราคง login นะครับเลเวล2เลเวล2ก็ได้บัตรเป็นชื่อนะครับ แต่เราจะได้เร็วก่อนเลยนะเลเวล16เลยนะครับ จะได้บัตรมาเลยแล้วก็เป็นตัวละครนะครับ ครับมานี้ อัปเดตเนี่ยเยอะจริงๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาแบบทำคลิปให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะ อันนี้ก็จะมีสอน โหลดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ให้ดูทางด้านตัวละครใหม่เนาะ นะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวละครใหม่ครับนี่ฮะ ออสการ์ใช่ไหม ชื่อนะครับ นี่เลยครับเดี๋ยวเราก็ซื้อได้เลยนะครับ เราไม่มีเพชรใช่ไหมฮะจริงๆแล้วก็ลืมรับนะฮะรับได้เลยนะนี่ เพชรนะฮะล็อกกง login รับได้เลยนะครับนี่ เพชรมหาศาลนะครับ รับได้เลยนะฮะ ละครใหม่ครับ ปึ๊บปึ๊บ จะได้เลยนะครับ นี่ฮะ ออสการ์นะครับชื่อตัวละครใหม่ เท่มากๆนะฮะ ออสการ์เนี่ยความสามารถนะครับ skill เป็น skill ใหม่นะครับจะเป็น skill พุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็เพิ่มโล่ด้วย สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่พุ่งผ่านและศัตรูเกาะกระเด็นนะฮะไม่ใช่ดิไม่ใช่เกาะกระเด็นเขาเรียกว่าศัตรูเนี่ยกระเด็นนะครับเดี๋ยวเราไปพาไปดูนะครับ สำหรับตัวละครใหม่นะครับ เดี๋ยวเราสวมใส่เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ซื้อตัวละครมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับ จะได้แบบว่า เอาไปใส่เนาะคลิปนี้ก็อาจจะนอนนานหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นคลิปแรกเนาะ ครับก็ซื้อให้หมดนะครับผม ซื้อตัวที่เราจะเอาไปใส่ก็ได้ก่อนก็ได้นะ เขาแนะนำมาว่าตัวละครใหม่เนี่ยนะครับ ให้แบบ combo นะฮะก็มีออสการ์ซานิ อันโตนิโอบอกโมโคนะครับเดี๋ยวเราลองสายนี้ดูนะฮะ ซานินะครับ แต่ผมขออนุญาตสัตว์ก่อนนะฮะซานิ ซานิซานินะฮะ ซานิก็ตัวผู้หญิงนะที่ซ่อมนั่นฮะว่ามันจะ combo เวลาตอนเรากดนะฮะ มันก็จะแบบว่ามีประโยชน์สำหรับเรานะครับนี่ตัวนี้ โอเคนะฮะก็สวมใส่ครับ อันนี้ แล้วก็อะไรครับ อันโตนิโอ โมโคนะฮะ โมโคยังไม่ได้ซื้อด้วยนะฮะ อันโตนิโอ เนี่ย โมโคก่อน โอเค ซื้อเสร็จแล้วนะครับ เขาแนะนำมาให้ใส่เซตนี้นะฮะเราลองใส่ก่อนนะครับ สัตว์เลี้ยงใส่ไปก่อนนะครับ ปึ๊บแบบนี้ ครับตัวละครใหม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองแบบ โซนฟรีสไตล์ก็ได้นะครับง่ายๆนะครับนี่ ดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งฮะ แล้วก็มีแบบว่าเขาเรียกไงอะ ปรับปรุง skill นะฮะก็จะมีปรับปรุง skill นะฮะตัวละคร X นิดนะฮะกำแพงไฟ สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าผ่าน ice wall และสร้างความเสียหายได้นะครับปรับใหม่นะ นะครับผมเนาะก็มีแบบเคลื่อนที่แบบว่าไม่ต้องแบบอยู่ตรงแบบที่เดียวแล้วเนาะ ปรับได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับสมดุล skill นะฮะก็จะมี buff เพิ่มนะฮะก็มีโคด้า นิกิตาแล้วก็ไลล่านะครับ nerf ก็เป็นบูปล่า ซานินะครับ เวต้าเซนอันโตนิโอนะครับสายเกาะ nerf หมดเลยนะครับเนาะ ที่ nerf นะฮะ ตัวละครนะครับ เสร็จละโหลดเสร็จละเราเข้าไปครับเดี๋ยวไปดู skill ตัวละครใหม่กันครับว่ามันเจ๋งแล้วก็เท่ขนาดไหนนะฮะ มาครับ เฮ้ยเข้ามาโหมดนี้เหมือนจะไม่เห็นหรือเปล่าแต่ก็น่าจะเห็นนิดๆนะฮะเดี๋ยวลองใช้ skill นะครับ พุ่งแบบนี้นะฮะโอ้โหนะครับพุ่งได้รอบเดียวนะ แต่ถ้าเป็นไอตัว อันนั้นอะที่มันพุ่งอยู่แล้วอะมันพุ่งได้2รอบใช่ไหม ตัวพุ่งอะจำชื่อไม่ได้ว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ตัวพุ่งอีกตัวหนึ่งอะครับ ตัวเนี้ยทัสึกายะนะครับพุ่งได้2รอบนะครับ ทัสึกายะไม่มีความเสียหายนะแต่ตัวนี้มีทำ damage ได้แล้วก็ความเสียหายได้นะครับเราต้องไปเล่นอีกโหมดหนึ่ง โหมดเนี้ยครับ ถึงจะเห็นผลนะฮะ เขาบอกว่ามันพุ่งแล้วก็สร้าง โล่ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะกระเด็นด้วยนะฮะเอาง่ายๆคือนึกสภาพตอนนี้มันมีแบบว่า นารูโตะอยู่นะครับคล้ายๆแบบเราพุ่งไปเป็นหมัดซากุระครับ ทำนองนั้นเลยฮะผมว่านะครับ มาเดี๋ยวเราแบบลองไปพุ่งดู เข้าไปเลยครับ น่าจะมีคนอยู่นะฮะมีครับมีครับนี่นะทุกคนดูนะฮะ ปุ๊บปุ๊บเข้า damage เห็นปะ นะฮะประมาณนี้ ปะเนี่ยเฮ้ยเราก็โดนเหมือนกันนะเห็นเปล่า นะครับแล้วก็รอ skill มันรีแบบนานนิดนึงนะ skill นะฮะ ก็เจ๋งอยู่นะฮะเดี๋ยวเราออกไปก่อน skill มันจะนานอยู่นิดนึงนะฮะเรามาดูก่อนว่ามีปืนใหม่ไหมนะฮะปืนนิว กินปืนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่บอมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าอะไร nerf อะไรบ้างแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติม feature อะไรใหม่บ้างอะไรเงี้ยครับนะแต่ตัวละครใหม่เนี่ย เราต้องออกหน้าล็อบบี้ก่อนให้มันรีก่อนนะครับจะได้ไวๆเนาะ รับก่อนครับ โอเค ตัวละครเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเขาไม่มีอธิบายตรงนี้นะ เท่าที่แบบว่าเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเท่าที่แปลให้ก็คือ พุ่งไปข้างหน้า พร้อมโล่นะฮะแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ นะครับแล้วก็เมื่อกี้นะมีแบบ damage ขึ้นมานะครับแล้วก็เจาะ จากกระเด็นออกนะฮะ คือแบบว่าเหมือนมันเจาะ ice wall ได้ด้วยนะก็คือโกงผมว่าโกงนะเนี่ย นะครับ แล้วก็ปรับตัวละครอีกนิดใช่ไหมอีกนิดในปกติแบบว่าเราลากแบบไปแบบ ไกลๆไม่ได้ใช่ปะมันก็จะแบบว่าเขาจะเขียนว่า สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าผ่าน ice wall และสร้างความเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวละครนะฮะอีกนิดนะฮะตัวนี้ ลองเลยครับ จะได้เห็นภาพเนาะ นะครับ ปะเห็นขีดปะปุ๊บ มันเลื่อนไปแบบนี้เลยนะเห็นเปล่า ไฟเลื่อนไปข้างหน้าอันนี้ก็โกงขึ้นนะฮะ คือไฟเลื่อนไปได้นะครับมันก็จะทะลุกำแพงอะไรไปด้วยนะครับเหมือนเราปล่อยสกายเลอร์นะครับคล้ายๆแบบนั้นเลยนะฮะ อันนี้คือตัวละครอีกนิดที่ปรับนะฮะ เป็นไง ก็ปรับเพิ่มมาแบบเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายนะฮะโหนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะนะครับ อัปเดตอาวุธแล้วก็อัปเดตโหมดทั่วไปโหมด CC อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาอัพให้อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะมาทยอยปล่อยคลิปแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ ดาวน์โหลดแล้วก็อัปเดตตัวละครใหม่กันไปก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับเนาะโอเค หลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผิดพลาดอะไรประการไหนขออภัยด้วยนะฮะเจอกันใหม่ครับ